สวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมชมสวนน้องปฏิญญาแปลงนี้ผมถ่ายคลิปก่อนๆไว้ตั้งแต่ ตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็ สะสมอาหาร คือแปลงนี้ หลังตัดแต่งกิ่ง ปัญหาคือยอดแรก โดนใบ ใบยอดแรกอ่ะโดนยาฆ่าหญ้านะครับ อ่าดูเดี๋ยวดูสภาพ นี่ครับ สภาพยอด ที่โดนยาฆ่าหญ้าก็ยังมีหลงเหลือ ผมเลยตัดสินใจ ช่วงทำสารคือสะสมอาหารพร้อม ทำสารไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ ได้ทั้งใบรุ่นใหม่และ ช่อดอกนะครับวันนี้แปลงนี้ ทำสัญญาขายไปแล้วนะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมชม ถือว่า แปลงนี้ให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ เจ้าของสวน พอใจผมก็ยินดีนะครับ จบฤดูกาลนี้ เจ้าของสวนแจ้งประยูรมาแล้วว่า ให้จัดเต็มนะครับ นี่ครับเนี่ยสภาพ ยังเห็นอยู่ ใครที่ติดตามประยูรคือคลิปก่อนๆผมก็จะทำไว้ครับว่าแปลงนี้เป็นงานแก้ที่ ยอดแรกโดนยาฆ่าหญ้านะครับ